สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับรวมถึงเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปของเราด้วยนะครับผ่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับผมจะขอสรุปในเรื่องของเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ไปทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดบินนะครับก็ กินแปดเสียไปสามนะครับก็เดี๋ยวเริ่มจากคู่แรกก่อนเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับอ่ะให้ดูตรงนี้นะครับแจ็คพอต อันนี้คืออ่าตัวเต็งนะผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีในเรื่องของสดมาด้วยนะครับ วี ไอ พี นะวาเลนกาเจอทางด้านลิวสตอมนะครับบอลคู่นี้ผมมาอยู่สูงที่อ่าสองลูกครึ่งนะครับบอลจบที่สามประตูต่อหนึ่งไปทางเจ้าบ้านอย่างวาเลนกาที่ชนะนะครับ ส่วนหนึ่งคู่บาเลนเซียเจอทางด้านเกตาเฟ่บอลคู่นี้ผมมาอยู่ที่บาเลนเซียบาเลนเซียนี่ชนะอยู่ที่ อ่าสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งคู่ก็คือสตอมกอเซตหน้า YouTube นะครับให้ต่อครึ่งเม็ดบอลแพ้ นะครับอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสียกันไปนะครับ ส่วนหนึ่งคู่ที่กินก็คือทางด้านโมนาโกบอลคู่นี้ผมให้ ให้อยู่นะครับสูงประมาณนั้นนะครับแล้วก็อาร์เลเตอร์เสียนะครับแมนยูเจออาร์เซนอลบอลคู่นี้ผมอยู่ที่แมนยูแมนยูก็กินนะครับแล้วแล้วก็วันไว้จากโดนนำก่อนนะครับวันไว้เนี่ยโดนนำก่อนสองหนึ่งกลับมาเป็นสามประตูต่อสองนะครับสกอร์ประมาณนี้อันนี้เอาแต่ที่ผมจำได้นะครับ ขออภัยให้ผมห้าประตูต่อสองนะผมสำหรับทางวันไว้นะครับแล้วก็ ซองนำเจอกับวุนซานฮุนไดบอลคู่นี้ผมมาอยู่ที่วุนซานนะวุนซานแพ้นะครับ แพ้สกอร์เนี่ยผมจำไม่ได้นะว่าสกอร์เท่าไหร่น่าจะ สองหนึ่งหรือ สองศูนย์ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับก็คือทางด้านบอลญี่ปุ่นลีกสองนะครับ คุมาโมโตะนะครับผมบอลคู่นี้อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับบอลน่าจะชนะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของบอลสดเมื่อวานนี้ก็แมนยูนะครับผมให้สูงแรกนะครับที่ครึ่งควบลูกบอลจบครึ่งแรกอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ครึ่งหลังผมให้อยู่ที่สองลูกครึ่งบอลชนะอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งก็กินเต็มในเรื่องของบอลสดนะครับคือในกลุ่มนะครับก็มีสมาชิกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครที่อยากรับทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนะผมอยาก ไม่อยากวิเคราะห์เองนะผมอยากรับทีเด็ดบอลแนวทางเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาที่บนมุมซ้ายมือได้เลยนะที่แอด pirapong นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมแอดมาแล้วก็ทักหาผมด้วยแล้วกันนะครับรับรองว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนพูดคุยกันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆในกลุ่มก็มีแลกเปลี่ยน ข้อมูลกันตลอดนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ บอลเมื่อคืนนี้ของเรานะครับ ต่อไปเราดูในเรื่องของวันนี้กันบ้างนะครับวันนี้ผมหยิบยกมาสองคู่นะครับก็เป็นทางด้านกัลโช่เซเรียอิตาลีหนึ่งคู่แล้วก็สวีเดนออฟเวนคาหนึ่งคู่คู่แรกวันนี้ของเรานะครับมอนซ่าเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอตาลันตานะครับถ้าเราดูจากสถิติของคู่นี้เคยเจอมาทั้งหมดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นคือเกมเมื่อปีสองพันสิบเอ็ดเป็นบอลกระชับมิตรนะครับ เล่นกันที่สนามกลางก็เสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างทางด้าน อ่ามอนซ่านะครับถ้าเราดูในเรื่องของ ห้า เกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับรวมถึงบอลถ้วยด้วยนะครับบอลถ้วยนี่ชนะทางด้านฟอร์ซิโมเน่นะครับผมที่หนึ่งประตูเออสามประตูต่อสอง พวกเขาแพ้กับโตริโน่สองประตูต่อหนึ่งแพ้นาโปลี สี่ศูนย์ แพ้อูดิเนเซ่ สองหนึ่ง แล้วก็เกมล่าสุดครับบุกไปแพ้กับ เอ เอส โรม่ามาที่สามประตูต่อศูนย์นะครับถ้าเราตัดจากบอลถ้วยออกเอาแค่บอลในลีกอย่างเดียวสี่เกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ทั้งหมดทั้งสี่เกมรวดไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างอตาลันต้านะครับฟอร์มค่อนข้างจะต่างกันเลยนะครับถ้าดูจากสี่เกมล่าสุดในลีกที่ผ่านมาครับมีชนะโตริโน่สามประตูต่อหนึ่งชนะเวโรนาหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอเอซีมิลานนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ชนะทางด้าน ซัมโดเรียนะครับที่สองประตูต่อศูนย์ประมาณนี้อันนี้คือฟอร์มของทางด้านทีมเยือนอย่างอตาลันต้านะครับ ส่วนในเรื่องของรูปเกมแล้วก็ในเรื่องของตารางคะแนนณตอนนี้นะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากทางด้าน มอนซ่าก่อนนะครับทีมอันดับที่ยี่สิบ สี่เกมนี้ไม่สามารถเก็บชนะได้เลยแม้แต่เกมเดียวแพ้ทั้งสี่เกมรวดยิงไปสองเสียไปทั้งหมดถึงสิบเอ็ดประตูนะครับเสียมากที่สุดในลีกณตอนนี้นะครับ มีอยู่ศูนย์คะแนนนะครับส่วนทางด้านอตาลันต้าครับทีมอันดับที่สามของตารางนะครับแข่งกันไปทั้งหมดสี่เกมชนะสามเสมอหนึ่ง ยิงได้เจ็ดเสียไปสองนะครับก็พวกเขาจะแข่งน้อยกว่าทางด้าน เอซีมิลานและก็นาโปลีครับวันนี้จะเป็นเกมที่ห้าของพวกเขานะครับ ถ้าเกิดเกมนี้พวกเขาสามารถเก็บสามแต้มได้อีกพวกเขาจะมีอยู่สิบสามคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งนำทางด้าน เอซีมิลานและก็นาโปลีอยู่ ทีมละสองคะแนนนะครับ ในเรื่องของแฮนดิแคปของคู่นี้ที่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับก็คือเปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกควบลูกครึ่งครับแต่ว่าไหลลงมาเหลือแค่ราคาครึ่งควบลูกเท่านั้นเองนะครับซึ่งราคาไหลลงมาเยอะมากนะแต่ว่าในเรื่องของสูงต่ำยังเปิดมาอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามมีไหลไปสูงสุดก็คือสามลูกนะครับ ในเรื่องของหนึ่งคูณสองตรงนี้นะครับในเขาเลือก จ่ายทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยน้อยลงมาเยอะมากๆซึ่งเขามองว่าโอกาสเสมอค่อนข้างสูงเพราะว่าอะไร ดูเราดูจากราคาเสมอตรงนี้ครับคือไหลลงมาหมดเลยนะครับเยอะมากๆเลยแล้วก็โอกาสที่เจ้าบ้านจะกินในเรื่องของแฮนดิแคปแล้วก็ชนะเนี่ยก็ลดมาเช่นกันครับแต่ว่าถ้าเราดูในเรื่องของแฮนดิแคปแฮนดิแคปเขาเลือกให้อยู่ที่ ทีมเยือนอย่างอตาลันต้านะครับค่อนข้างจะย้อนแย้งกันนะครับ คือคู่นี้นะครับถ้าเราดูจากฟอร์มนะครับผมมองว่าอตาลันต้าดูเหนือกว่าทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าถ้าดูจากในเรื่องของแฮนดิแคป แฮนดิแคปแล้วก็ในเรื่องของอ่า หนึ่งคูณสองเนี่ยเขาเลือกอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านด้วยแล้วก็ทีมเยือนด้วยเล็กเล็กๆน้อยๆนะครับ คือคู่นี้ผมวิเคราะห์จากแฮนดิอ่าจากสถิติดีกว่านะครับในเรื่องของแฮนดิแคปผมขอปัดออกแล้วกันนะผมเพราะว่าแบบนี้เนี่ยผมมองว่า โอกาสจะเป็นพระป่ามีสูงไหมก็มีสูงนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะชนะ ไหมก็ชนะนะครับแต่ว่าอาจจะชนะไม่ขาดนะครับประมาณนั้นผมขอเลือกเชียร์ที่อตาลันต้าละกันนะครับด้วยฟอร์มแล้วด้วย ประสบการณ์แล้วผมมองว่าอตาลันต้ายังดูเหนือกว่านะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเล่นนอกบ้านแต่เชื่อว่า หนึ่งเม็ดไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็ ขอฟันธงแล้วกันนะครับ ฟันธงที่อตาลันต้าแล้วกันนะผมที่ให้ต่อนะครับที่ ครึ่ง ควบลูกนะครับสำหรับคู่แรกวันนี้ของเรานะครับ ส่วนคู่ต่อไปเป็นคู่ที่สองนะครับคู่ทางด้าน นอร์โคปิ้งเนี่ยครับเจอกับทางด้านฮัมมาบี้บอลคู่นี้ค่อนข้างน่าสนใจหนึ่งคู่จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีนะครับก็ late ไปอีกสักสิบนาทีครับใครที่อยากดูอยากเชียร์ก็สามารถดูได้ครับแต่ว่าผมนี่คงข้างจะดูไม่ไหวนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีงานต่อนะครับ ในเรื่องของสถิตินะครับถ้าดูจากในเรื่องของห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยฮัมมาบี้ดีกว่านะครับคือคู่นี้ถ้าเราดูจากห้าเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับแบ่งเป็นเล่นในบ้านของฮัมมาบี้เนี่ยสี่เกมแล้วก็เล่นในบ้านของนอร์โคปิ้งหนึ่งเกมนะครับ เล่นในบ้านของฮัมมาบี้ฮัมมาบี้ชนะไปถึงสามเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับส่วนเล่นในบ้านของนอร์โคปิ้งนอร์โคปิ้งชนะไปเลยที่สามประตูต่อหนึ่งในวันนี้กลับเล่นในบ้านของนอร์โคปิ้งอีกครั้งหนึ่งนะผมเชื่อว่าวันคู่นี้เนี่ยวันนี้น่าจะสนุกและการเจอกันในเรื่องของห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับโอกาสออกสูงเนี่ยมีถึงสี่ครั้งนะครับแล้วก็สูงแรกเนี่ยมีถึงห้าครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นบอลคู่นี้เดี๋ยวเราต้องมาดูในเรื่องของแฮนดิแคปเลยก็ในเรื่องของฟอร์มอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าในเรื่องของบอลสดเนี่ยผมน่าจะให้ในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะผมไลน์แอดของผมนะครับอยู่ที่บนมุมซ้ายมือตรงนี้ครับแอดมาได้เลยครับ pirapong นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดพิมพ์ตัวใหญ่ไม่เจอก็ให้พิมพ์ตัวเล็กนะครับผมประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูในฟอร์มของทั้งสองทีมกันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฟอร์มของทางด้านนอร์คปิ้งนะครับแต่เราดูจากในเรื่องของห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดที่ผ่านมาเป็นบอลถ้วยนะครับ พวกเขาก็บุกไปชนะมาที่สองประตูต่อศูนย์ส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นเกมในลีกบุกไปเสมอกับทางด้านวันเบิร์กไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มในบ้านในเรื่องของห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาแพ้สามชนะหนึ่งเอ้ยแพ้สี่ชนะหนึ่งนะครับผมฟอร์มโดยรวมแล้วมองว่าค่อนข้างแย่นะครับ ส่วนทางด้าน ฮัมมาบี้ผู้มาเยือนวันนี้นะครับในเรื่องของห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งไร้พ่ายนะครับเกมล่าสุดที่ผ่านมาบุกไปชนะคอปปิ้งนะผมที่สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็มีเสมอกับโซน่าที่ สองสอง ชนะ เดกฟอร์ดนะที่ ห้าประตูต่อหนึ่งชนะโกลเด้นเบิร์ก หนึ่งศูนย์ ชนะทางด้านซันสวันอยู่ที่สามประตูต่อศูนย์ด้วยนะครับคือฟอร์มโดยรวมวันนี้ผมยังมองว่าฮัมมาบี้ยังดูเหนือกว่านะครับแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนกว่ามีความสม่ำเสมอที่มากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของอันดับตารางคะแนนนะครับผมทางด้านนอร์โคปิ้งเนี่ย แข่งไปแข่งขันไปทั้งหมดยี่สิบเกมชนะห้าเสมอหกแพ้เก้าครับเกมรุกยิงไปทั้งหมดยี่สิบสองส่วนเกมรับเสียไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนตามหลังทางด้าน ซิริโออยู่สี่คะแนนนะครับส่วนทางด้านฮัมมาบี้ยี่สิบเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาชนะสิบสองเสมอสี่แพ้สี่นะครับมีอยู่เกมรุกยิงไปทั้งหมดสี่สิบสองส่วนเกมรับเสียไปทั้งหมดสิบหกครับมีอยู่ สี่สิบคะแนนครับสามแต้มวันนี้พวกเขาจะไล่ตามทางด้านเยอร์กาเดนอีกนะครับผมหนึ่งคะแนนแล้วก็ตามหลังทางด้านฮักเคนอยู่สองคะแนนนะผมมองว่า คู่นี้ไม่น่าจะยากนะครับในเรื่องของแฮนดิแคปที่เปิดมาก็ไม่ได้สูงนะครับ แฮนดิแคปเปิดมาปอปอไหลมาเป็นครึ่งลูกนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะไหลไปเป็นครึ่งควบลูกอีกนะครับ คือบอลคู่นี้ผมชอบคล้ายๆคู่แมนยูเลยนะครับคู่แมนยูเมื่อวานนี้ผมให้อยู่แมนยูกับอยู่สกอร์สูงนะครับผมจำได้ไหมก็ถ้าเกิดจะใช้จำใครที่จำไม่ได้ก็สามารถไป ไล่ดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ของแมนยูที่เจออาร์เซนอลนะครับ บอลคู่นี้หนึ่งคูณสองผมยังมองว่า โอกาสทางด้าน ฮามาบี้ยังดูดียังดูดีกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของในแคปผมยังมองว่าฮามาบี้น่าจะกินได้นะผมก็ ขอฟันธงเลยแล้วกันผมสำหรับคู่ที่สองวันนี้ของเรานะครับฟันธงให้ต่อนะครับที่ฮามาบี้ ครึ่งลูกหรือว่าจะเป็นราคาที่อ่าปอปอก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ แล้วก็แนะนำให้บวกสกอร์สูงไปด้วยนะครับที่สองลูกครึ่งหรือว่าจะเป็นสองลูกครึ่ง ควบสามก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับประมาณนี้ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ สองคู่วันนี้ของเรานะครับคู่แรกผมให้อยู่ที่อตาลันต้าครับที่แฮนดิแคปครึ่งควบลูกส่วนคู่ที่สองให้อยู่ที่ฮามาบี้นะครับผมหน้าบอลให้อยู่ที่ครึ่งลูกส่วน สัดส่วน ส่วนเพิ่มเติมนะผมก็ให้อยู่ที่สกอร์สูงที่สองลูกครึ่งหรือสองลูกครึ่งควบสามนะผมเป็นแนวทางในการลงทุนกันในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะผมใครที่ผ่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยครับส่วนใครที่อยากรับทีเด็ดบอลเพิ่มเติม ไอ ดี ไลน์ของผมอยู่บนมุมซ้ายมือครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ